ไหนบอกสิมีความในใจจะบอกอะไรจ๊ะน้องออม
ก็เอาเป็นว่าออมขอบคุณละกันค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสออม ไม่ว่าจะเป็นช่องคุณดิวหรือว่าพี่ก้องหรือว่าแบบใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยที่แบบเคยให้โอกาสออมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็ออมจะไม่ลืมเลย แล้วก็ที่สำคัญมากเลยคือแฟนคลับ คือถ้าแบบไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้อะไม่มีใครแล้วที่จะแบบสามารถ
อืม
support เราได้เยอะเท่าพวกเขาอะคือออมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วก็ไม่ไม่รู้จะไปเจอได้ที่ไหนอีกอะถ้าไม่ใช่แฟนๆเราอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดที่สุดที่สุดในโลกเลยก็คือครอบครัว ถ้าไม่มีพวกเขาอะเราก็จะขาดแรงแรงใจส่วนหนึ่งเวลาทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแบบขอบคุณแม่มากๆกับป๊าป๊ามากๆที่แบบ support ออม ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่ที่ให้กำเนิดดิฉันมา
ขอให้ลูกเจริญเจริญนะจ๊ะ
นี่คำนี้ต้อง
สำเร็จทุกเรื่อง
คำนี้ต้องขอไว้ลูกต้องไหว้ไว้ตลอดลูก
จริงเออ
ขอให้ลูกเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพูดสิ
อ่ะแล้ว
ขอให้ลูกเจริญเจริญยิ่งขึ้นไป
แล้วก้อยล่ะก้อยเป็นไงบ้างกับลูกคนนี้
บอกอะไรกับลูกสาวคนนี้ไหมคะ
อยากฝากขอบคุณนะคะ คุณดิวช่องสามพี่ๆช่องสามทุกท่านค่ะแล้วก็ทุกๆคนเลย แล้วก็รวมถึงพี่ก้อง แล้วก็อย่างที่บอกแฟนคลับนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดไม่น่าเชื่อ ขอบคุณตัวเขาเอง เขาทำเขามีวินัย เขาพยายาม อยากให้คีปความพยายามความอดทน แล้วก็ทุกอย่าง นี้ไว้ วันนี้เชื่อว่าออมผ่านอะไรมาสักระยะนึงแล้วแหละแต่ยังต้องผ่านอะไรอีกเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้แค่เริ่มต้น
อืม
เพราะฉะนั้นให้คีปความพยายามความสามารถแล้วก็ความอดทนแบบนี้ความน่ารักด้วยที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชมมาแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ให้สมกับที่วันนี้เรามายืนตรงนี้ได้ มันไม่ได้ว่าได้เพราะ โชคช่วย
อืม
มันมีความพยายามด้วยส่วนหนึ่ง เพราะนั้นก็คิดให้ให้ดีว่าวันนี้เรามาทำอะไร นะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด